สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้นะครับผมก็อยู่กับ เอาที่เล่นแล้วกันเนาะพี่นพนะครับ อันนี้เป็นลูกค้านะครับที่ออกรถกับก๊อฟไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมาสัมภาษณ์นะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าอันนี้ไม่ได้เป็นการซื้อรถกับก๊อฟคันแรก
ครับ
นะครับ เพราะจริงๆแล้วซื้อตั้งแต่ คันแรกเป็น Wildtrak สี่คูณสี่สีขาว
อ่าใช่ใช่ครับ
นะครับคันนั้นขับไปกี่เดือน
คันนั้นน่าจะปีกับอีกสิบเดือน
อ่าขับไปเกือบสองปีนะครับ
ครับ ครับ
ขาย นะครับ แล้วก็มาซื้อเอ่อ Raptor
ใช่ครับ
นะครับเป็นสีส้มนะครับ ตอนนี้ Raptor ขับมากี่เดือนแล้วครับ
Raptor เข้าห้าเดือนแล้วครับ
อ่า Raptor เข้าห้าเดือนแล้วนะครับ
ครับ
ก็วันนี้นะครับก็ด้วยความที่ ออกรถกับเรานะครับ แล้วก็กลับมาซื้อกับเราก็เลยจะสอบถามพี่นพหน่อยว่าพี่นพตั้งแต่แรกเลยเจอก๊อฟทางช่องทางไหน
อ่า YouTube เลยครับ
เจอ YouTube เนาะ
ครับผมติดตามทาง YouTube แล้วก็ดู พี่ก๊อฟโพสต์ลง YouTube นะครับว่า
อืม
ก็ให้ข้อมูลได้เยอะพอสมควรนะถ้าเกิดว่า
เนาะ
เราอยากทราบเกี่ยวกับรถฟังก์ชันเป็นยังไงมีอะไรบ้างแต่งยังไง
อ่า
อะไรพวกไหนก็
ก็
ดูทาง YouTube ได้เลยครับ
อ่าก็อันนี้อันนี้ก็ดูมาทาง YouTube เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
<laughs> ครับ
มีใครโทรมาเนี่ยเดี๋ยวปิดก่อน เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอปิดก่อน ดูสิเจ้าหน้าที่โทรมาขัดจังหวะอ่ะต่อพี่นพเจอก๊อฟทาง YouTube แล้วก็เลือกซื้อรถกับก๊อฟ
ครับ
ใช่ไหมครับอ่ะแล้วก็ หลังจากตอนแรกที่ใช้งานไปเนี่ยคันแรกก่อนแล้วกันเนาะ หนึ่งปีสิบเดือนเนี่ยเราติดต่อกันตลอดไหม
อืมติดต่อตลอดนะผมมีอะไรสอบถามแล้วก็
ติดต่อกันตลอดใช่ไหม
ทักมาหาแล้วก็ติดปัญหาอะไรก็สอบถามพี่มาตลอดครับ
เซลล์เคยหายไหมเซลล์เคยหายไหม
ไม่เคยหายเลย <laughs> อยู่ด้วยกันตลอด
เซลล์เคยหายไหมเพราะต้องบอกก่อนนะครับว่า
<laughs> อืม
บางทีเนี่ยการที่เราสัมภาษณ์ลูกค้ารับรถใหม่อะตอนขายมันก็เพิ่งขายกันใช่ปะมันก็ใหม่มันก็
ครับ
happy หมดแหละใช่ไหมครับวันนี้ก็เลยอันเนี้ยที่มาสัมภาษณ์เพราะว่าลูกค้าเนี่ยออกรถกับเราไปแล้ว
ครับ
แล้วก็รู้จักกันมาเป็นปีแล้ว
อืม ครับ
อ่ะแล้วเหตุผลอะไรที่ทำให้พี่เนี่ยมาซื้อคันที่สองกับผม
อ่ะ ต้องต้องเกริ่นอย่างนี้ก่อนครับตั้งแต่ครั้งแรกเลยคันแรกเลยดีกว่าคันแรกที่ผมซื้อเนี่ยผมก็ขอ ขอไปหลายๆเจ้าเนาะหลายๆศูนย์แล้วก็ดูจาก อ่า YouTube หลายๆช่องของแต่ละเซลล์นะฮะทีนี้ผมก็มีข้อเสนอให้เซลล์ไปบ้างแหละว่าผมอยากได้อะไรบ้างอ่าเซลล์คนไหน
อ่า
จัดให้ผมได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าโอเค คุยได้เลยเอาเอาแบบตามความเป็นจริงเรา
เออทีนี้ ทีนี้ก็โอเค
เรียวๆอยู่แล้ว
อ่าพี่ก๊อฟอะเขาก็จัดให้ได้เลยตามที่ที่เราขอไปเนาะขอให้
เอา
อ่าก็เลยตัดสินใจซื้อกับพี่เขานั่นแหละครับเป็นเป็นคันแรกเป็นเคสแรกครับ
อ่า
แล้วก็ทำไมถึงเปลี่ยนมาซื้อคันที่สอง เปลี่ยนมาใช้ Raptor นะคันแรกไม่ได้มีปัญหานะครับคันแรกแบบดีมากๆครับแล้วก็ใช้ใช้ดีเกินแล้วก็อยากลองอยากลองสุดดูบ้างว่าเป็นยังไง
อ่า คือคันแรกมันไม่สุดนะเพราะตอนนั้นตอนที่พี่ซื้อไปตอนนั้นไม่มี Raptor นะ
<laughs> ยังยังครับยังครับ
ใช่ป่ะมันยังไม่มีเครื่องดีเซล
อ่ายังไม่มีดีเซลยังไม่มีดีเซล
อ่าไม่มีอะไรพวกอย่างนี้นะครับก็
อืม
ถึงเวลาปุ๊บ Raptor ดีเซลออกมาปุ๊บอยากสุดก็คืออัพรุ่นแล้วจาก Wildtrak สี่คูณสี่มาเป็น Raptor อ่ะแล้วต่อเลยครับว่าเหตุผลอะไรอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ครับ อ่ะ ก็นั่นแหละครับก็คือขับ Wildtrak ธรรมดาเนาะอยากลองอยากลองไปให้ขั้นสุดดูบ้างอยากอยากลอง Raptor ดูบ้างถ้าซื้อแล้ว performance
อ่า
ช่วงล่างเป็นยังไงอะไรเป็นยังไงเพราะว่าเราขับ
อ่า
Wildtrak เรารู้แล้วล่ะว่ามัน
อ่าว่า Wildtrak มันเป็นดียังไง
มันมันดียังไงอยู่แล้วนี่ก็เลยอยากอยากลองขั้นกว่า
อ่า
<laughs> วันหนึ่งก็เลยทักมาหาเซลล์พี่ตอนนี้ อ่า Raptor Pro เป็นยังไงบ้างเนาะวันนั้นก็เลยพี่เขาก็ขายเลย
ขายเลยขายเลยลูกค้าทักกลับมาแล้วขายเลย
<laughs> ขายเลยครับขายเลยครับ ก็นั่นแหละครับก็ตั้งแต่วันนั้นก็บริการหลังการขายมาดีตลอดแล้วก็ติดต่อกันตลอดนะไม่เคยไม่เคยทิ้งช่วงเลยครับอืม
แล้วก็ตอนแรกอ่ะ คุยกันเนาะ Raptor ตอนนั้นมันช่วงจังหวะ Euro Four กับ Euro Five
ครับ
ใช่ปะ
อืม
ไม่คิดด้วยซ้ำว่ารถที่ลงมาจริงๆจะได้ Euro Five เพราะตอนแรกที่คุยกันเหมือนว่าจะได้ Euro Four ด้วยซ้ำใช่ไหมครับเพราะว่าซื้อในราคา
อ่า ใช่ครับ
Euro Four
อืม
แต่ได้รถในตัว Euro Five เป็นคันแรกของ
ใช่
Ford ที่ส่งมาที่เป็นสีส้มเลยนะตอนนั้นคันแรกเลยส่งมาปุ๊บรถลง
อืมอืม
แล้วคือผมเป็นคนถ่ายพวกรูปถ่ายวิดีโอหรืออะไรอย่างเงี้ยให้ลูกค้าใช่ไหม
ครับครับ
เข้าไปยังตกใจเลยเอ้าทำไมช่างคุ้มอย่างนี้ <laughs> ซื้อรถตัวตัวตัวใหม่ที่ Ford กำลังทำมาแล้วก็ได้ก็ได้นะครับเหมือนที่บอกว่าอะไรที่เราทำให้ลูกค้าได้เราก็ทำแต่อย่างเงี้ยคือที่อยากมาสัมภาษณ์พี่เพราะว่าหนึ่งผมก็อยากรู้ใช่ไหมครับว่าแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้รู้จริงๆว่าอย่างวันนี้เรามีการเตรียมกันไหม
อืมอืมครับ อืม
ที่มาสัมภาษณ์
ไม่มีเลยพี่เรียวมากๆ <laughs> อยู่ๆก็เดินมาบอกพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยได้ไหม
เออ
เรียวมากครับ
นะครับ แล้วก็อยากให้พี่แจ้งความรู้สึกพี่จริงๆเพราะว่าผมมองว่าเอาจริงๆสมัยเนี้ยโซเชียลอ่ะมันสร้างได้
อืม ครับ
ถูกปะ
ครับ
ผมสามารถเตรียมพี่ได้ผมสามารถเตรียมใครก็ได้หรือ
อืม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 
ถ้าผมสัมภาษณ์ลูกค้าที่รับรถใหม่ๆไปเนี่ย
อืม
ทุกคนก็ต้องบอกว่าผมดี
ครับ
ผมอยากสัมภาษณ์ลูกค้าทุกคนอ่ะดีก็ว่าดีไม่ดีก็บอกเราจะได้ปรับปรุงถูกไหมครับอ่ะแล้วก็อันเนี้ยก็เลยมาขอสัมภาษณ์พี่นพก็เดินมาเนาะใช่ไหมพี่นพเอา
อืม ครับ
Raptor เข้ามานะครับเข้ามาเอ่อ
ครับ
เคมนะครับแล้วตอนนี้รอล้างรถอยู่ก็เลยแบบขอสัมภาษณ์หน่อยอยากรู้ว่าทำไมเพราะอะไรนะครับก็
อืม
หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่
ครับ
ให้รู้นะครับรู้จักตัวตนก๊อฟแล้วก็ได้ยินจากลูกค้าจริงๆนะว่าณวันนี้เราก็อยู่กันมาก็สองปี
อืม อืม ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มันมันเกินกว่าคำว่าเป็นลูกค้าแล้วทุกคนนะ
<laughs> ขอเสริมอีกนิดนึงคือปกติแล้วผมเอารถเข้าศูนย์นะผมไม่เคยโทรนัดศูนย์เลยนะผม ไลน์มาแจ้งเซลล์
เออ อ่า
อย่างเดียวเลยครับ
ใช่เพราะ
ก็เซลล์เขาก็ติดต่อให้หมดเลย
ใช่เพราะว่าเหมือนที่บอกครับอะไรที่
อืม
ลูกค้า ต้องการให้เราบริการหรือให้เราทำให้
อืม
ก็เราก็พร้อมทำนะครับ
ครับ
ตราบใดที่ลูกค้าไม่ทิ้งเซลล์เซลล์ก็ไม่ทิ้งเหมือนกัน <laughs> เพราะส่วนใหญ่ลูกค้าบางคนจะเกรงใจ
อืมอืมอืม
นะอย่างอย่างอย่างเงี้ยอย่างเออพี่นพบอกอย่างงี้ก็ดีนะ
ครับ
ลูกค้าบางคนอ่ะบอกผมว่าเกรงใจไม่กล้าไลน์มา
อืม
จริงๆแล้วอ่ะการที่พี่แค่ไลน์มาหรือโทรมาว่าจะเข้าศูนย์อ่ะมันเพียงแค่ไม่กี่นาทีเอง
อืมครับครับ
ถูกปะ แล้วลูกค้านะครับโดยเฉพาะลูกค้าก๊อฟเนี่ยต้องบอกก่อนเนี่ยอย่างพี่นพเอ่ยไม่ใช่ว่าพี่นพซื้อสองคันแล้วมา มาอัดคลิปนะคนอื่นก็มีเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะทำนะครับแต่ผมอยากจะบอกว่า ลูกค้าเลือกผมแล้วอะ ยังไงนะครับระหว่างลูกค้าที่ออกรถไปแล้วกับลูกค้าที่กำลังจะซื้อรถใหม่ผมพูดตรงนี้เลยนะครับบางคนอาจจะไม่ไม่รู้สึกไม่ดีนะผมเลือกลูกค้าที่ออกรถกับผมไปแล้วอยู่แล้วเพราะเขาเลือกผมตั้งแต่แรกเขาซื้อรถกับผมเขาเลือกผมผมต้องดูแลเขา
ครับ ครับ ใช่ ครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าผมไม่เอาลูกค้าใหม่นะลูกค้าใหม่ผมก็ต้องดูครับแต่ถ้าลูกค้าคนเดิมมีปัญหากับลูกค้าใหม่ที่จะเข้ามาซื้อ
อืม อืม
ผมต้องบริการเขาก่อนผมถึงบอกว่าบางทีลูกค้าบางท่านอ่ะเอ้ยทำไมรอผมทำไมผมไม่เสนอเลยผมก็มีการทำงานของผม
อืม ครับ
นะครับมีแนวการทำงานของผมที่ที่ที่ผมเป็นอย่างนี้กับลูกค้าที่ออกรถไปแล้วนะครับเพราะตอนแรกก็ไม่เคยคุยกันว่าจะซื้อรถคันที่สองเนาะ
ครับ ไม่เคย
อยู่ดีๆอยู่ดีๆก็โทรมา
ไม่เคยคิดเลย
อยู่ดีๆก็โทรมาแล้วก็บอกว่าพี่ผมอยากเปลี่ยนผมอยากไปให้สุดแล้วก็ซื้อก็คือซื้อคุยกันแบบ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 ก็ซื้อ
เออ ครับ ไม่เคยคิดจะซื้อเลยเหมือนกัน
นะครับ แต่ว่าเป็นไงขับ Raptor แล้วก็ Wildtrak อ่าไหนๆมาแล้ว
<laughs> ก็ feeling ต่างกันนิดหน่อย Raptor ก็จะดีกว่านิดนึงดีกว่านิดหน่อย
Raptor กินน้ำมันกว่าไหม
อ่ากินน้ำมันกว่าหน่อยนึง
จะได้รู้นะเผื่อบางคนบางคนเปลี่ยนรถแบบแต่ตอนขับฟอร์ดแล้วส่วนใหญ่เหมือนที่ผมเคยบอกพี่ตั้งแต่แรกว่าตอนขึ้นมาแล้วอ่ะลงยาก
<laughs> อืม ครับ อืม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 ใช่ครับใช่
มันมีแต่ขึ้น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 ไป นะครับก็ อ่ะวันนี้ก็คลิปนี้ก็เท่านี้นะครับยังไง
แต่ว่าผมขอเสริมหน่อย
อ่ะ อ่ะได้
ผมเชื่อว่าลูกค้าทุกคนนะครับที่แบบได้คุยกับคุณก๊อฟแล้วก็ได้ได้สัมผัสผมว่าความรู้สึกเดียวกันกับผมมากกว่าอันนี้ไม่อันนี้ไม่ได้คุยแต่ว่า อ่าผมคิดว่าน่าจะน่าจะรู้สึกเหมือนกันมากกว่ากับการบริการหลังการขายแล้วก็ อ่าความจริงใจที่พี่เขามีให้ลูกค้าเนาะไม่ว่าจะเคสไหนเขาก็รับรับได้หมดครับ
อย่างเราอย่างเรามานี่ทุกวันนี้บางทีลูกค้าเข้ามาศูนย์อะเป็นวันที่เราไม่เข้าศูนย์เลยนะแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้ไปไหนอะ
อันนี้อืม
เราก็จะตีมาหา <laughs> เราก็จะตีมาหาลูกค้านะครับบางทีห้านาทีสิบนาทีแต่ถ้าเกิดแบบลูกค้าบางท่านบอกทำไมเข้ามาไม่เจอก็ถ้าก็ไปส่งรถหรือไปอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เจอกันแต่ถ้าเกิดมาในวันที่
ใช่ใช่ครับใช่ครับ อืม
ผมไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะเข้ามาอยู่แล้วนะครับอย่างวันนี้นัดเข้ามาเมื่อวานปุ๊บต้องรีบเคลียร์คิวทางบริษัทเพื่อให้เข้าวันนี้เพราะว่าวันนี้ผมเป็นเวรอยู่แล้ว
อืม ใช่ ครับ
จะได้เจอกันและจะได้ดูแล
อันนี้คือแบบเรียบคือ เมื่อวานโทรมาตอนประมาณบ่ายกว่าๆแบบพี่ครับพรุ่งนี้ขอรถเข้าไปเช็คได้ไหม <laughs> อืม
อ่าอ่าเพราะว่าเพราะว่าลูกค้าออก Raptor ไปแล้วโช้คโช้คมีเสียงนะครับ
อืม
แล้วก็มาทำแล้วก็อันนี้ก็คือเอาไปใช้แล้วเสียงหายแล้วก็มาเก็บงาน
อืมครับ
นะครับก็อ่าอันเนี้ยครับปัญหาเราก็บอกเข้ามามีปัญหาอะไรยังไงเราก็ดูแล
อืมอืม ครับ
นะครับ ลูกค้าที่ออกรถกับเราไปก็ต้องคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณพี่นพ
ครับ ครับ
นะครับ ที่มาเป็นแขกนะครับสัมภาษณ์ ในวันนี้นะครับ
<laughs> ครับ
แล้วก็ ฝากลูกค้าทุกท่านติดตามผลงานก๊อฟด้วยนะครับ ก็ถ้าเหมือนที่แจ้งครับว่าถ้าสนใจ Ford ก็ให้ก๊อฟเป็นหนึ่งในตัวเลือกแล้วกันนะครับ ยังไงผมขายรถผมก็ดูแลหลังการขายอยู่แล้วนะครับ ก็ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ